ลองจินตนาการตามกันดูนะครับ เสียงแตรสงครามดังสนั่น ฝุ่นดินตลบคลุ้งไปทั่ว และตรงใจกลางของสมรภูมิรบโบราณนี้เองกำลังจะเกิดบทสนทนาที่อาจจะเรียกได้ว่า ลึกซึ้งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ เป็นบทสนทนาที่จะเปลี่ยนชีวิตของยอดนักรบคนหนึ่งไปตลอดกาล และยังคงมอบบทเรียนที่ทรงคุณค่าให้กับพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ และนี่แหละครับ คือเสียงร่ำไห้จากใจกลางวิกฤตของอรชุน ยอดนักรบผู้ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร แต่ในวินาทีนี้เขากำลังจะพ่ายแพ้ให้กับหัวใจของตัวเอง เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่สมรภูมิทุ่งกุรุเคเศตที่ซึ่งอรชุนตัวเอกของเรื่องเรากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่ต้องบอกว่ายากลำบากที่สุดในชีวิตของเขาเลย คือสงครามครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การรบกับศัตรูจากที่อื่นเลยนะครับ แต่มันคือสงครามกลางเมืองที่น่าเศร้า เป็นการต่อสู้กันระหว่างคนในตระกูลเดียวกันแท้ๆ เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในราชบัลลังก์ พอเสียงแตรเริ่มดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ พออรชุนมองข้ามไปอีกฝั่งของสนามรบ ภาพที่เขาเห็นมันไม่ใช่ศัตรูเลย แต่เป็นใบหน้าที่คุ้นเคยทั้งนั้น ทั้งท่านปู่ที่เคยอุ้มชู ทั้งท่านอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ทุกคนยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม เตรียมพร้อมที่จะสู้รบกัน และแล้วพลังทั้งหมดในร่างกายของยอดนักรบ ก็เหมือนจะหายไปหมดเลยครับ คันธนูคู่ใจที่เคยถืออย่างมั่นคง กลับร่วงหล่นลงสู่พื้น ซึ่งมันก็คือภาพสะท้อนของจิตใจที่แตกสลาย และการปฏิเสธหน้าที่ของตัวเองอย่างสิ้นเชิง ใช่ครับ ภาพที่คันธนูร่วงจากมือนั่นแหละ คือภาพที่สะท้อนปัญหาที่แท้จริง นั่นก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นข้างในใจ ที่มันรุนแรงซะจนทำให้ยอดนักรบอย่างอรชุน ไปต่อไม่ถูกเลยทีเดียว คือใจกลางของวิกฤตนี้ มันเหมือนมีพลังสองขั้วที่กำลังฉีกทึ่งอรชุนไปคนละทิศคนละทางเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยก็คือหน้าที่ของนักรบที่ต้องปกป้องความยุติธรรม แต่อีกด้านหนึ่งโอ้โห มันคือเสียงของหัวใจล้วนๆที่มันตะโกนถามว่า แล้วเราจะฆ่าคนที่เรารักได้ยังไง อาชุนไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียวนะครับ แต่เขามีเหตุผลของเขาด้วย คือเขามองว่าถ้าฆ่าล้างตระกูลกันไปหมดเนี่ย สังคมก็จะปั่นป่วนวุ่นวาย เกิดบาปกรรมไม่สิ้นสุด กลายเป็นว่าแม้ว่าจะแพ้หรือชนะ ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็มีแต่ความพินาศทั้งสองทางอยู่ดี และในตอนที่อรชุนกำลังจมดิ่งอยู่ในความสิ้นหวังนี้เองครับ พระกฤษณะ ผู้ที่เป็นทั้งสารถีและสหายรัก ก็ได้เริ่มมอบบทเรียนแรก ซึ่งเป็นบทเรียนที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาทั้งหมดนี้ไปเลย พื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ของคำสอนนี้ก็คือแนวคิดเรื่องอัตมันครับ อัตมันเนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่เรามองเห็นภายนอก ไม่ใช่ร่างกายหรือความคิด แต่เป็นแก่นแท้ที่อยู่ลึกเข้าไปข้างใน เป็นสิ่งที่อมตะและไม่มีวันถูกทำลายได้ นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ มันทำให้เรื่องที่ดูเป็นนามธรรมอย่างการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นทันทีเลย ก็เหมือนกับที่เสื้อผ้าไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นแหละครับ ร่างกายก็เป็นแค่เปลือกนอกชั่วคราวของดวงวิญญาณเหมือนกัน พระกฤษณะก็เลยเน้นย้ำถึงธรรมชาติที่เป็นอมตะของอาตมัน ว่าเป็นสิ่งที่อาวุธอะไรก็ทำลายไม่ได้ ไฟก็เผาไม่ไหม้ เพื่อที่จะแสดงให้อรชุนเห็นว่า สิ่งที่เขากำลังกลัวว่าจะต้องสูญเสียไปนั้น แท้ที่จริงแล้วมันเป็นอมตะ ดังนั้นประเด็นสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า อรชุนกำลังโศกเศร้าผิดที่ผิดทางอยู่ เขาเศร้ากับการสลายไปของเสื้อผ้า แต่ตัวตนที่แท้จริงของผู้คนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านปู่หรือท่านอาจารย์ จะยังคงอยู่ตลอดไป ทีนี้แม้จะเข้าใจเรื่องความเป็นอมตะของวิญญาณแล้ว แต่ปัญหามันก็ยังไม่จบครับ พระกฤษณะเลยต้องจัดการกับความกลัวเรื่องผลของการกระทำของอรชุน ต่อด้วยหลักการที่เรียกว่า กรรมโยคะ กรรมโยคะเนี่ยไม่ใช่แค่ปรัชญาสูงส่งนะครับ แต่มันคือแนวทางปฏิบัติในชีวิตจริงเลย มันคือศิลปะของการทำงานอย่างเต็มที่ โดยที่เราปล่อยวางความกังวลในผลลัพธ์ที่จะตามมา และนี่ก็คือโศลกที่โด่งดังที่สุดบทหนึ่งของภควัทคีตาเลยครับ และเป็นหัวใจของกรรมโยคะจริง ๆ เลย มันชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้100%ก็คือการลงมือทำในปัจจุบันขณะนี้แหละ ส่วนผลลัพธ์น่ะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา หลักการที่ดูเหมือนจะลึกซึ้งนี้ จริง ๆ แล้วสามารถย่อยออกมาเป็น 3 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะครับ ก็คือ 1. ทุ่มเทให้กับการกระทำตรงหน้าอย่างเต็มที่ 2. ปล่อยวางความกังวลจากผลลัพธ์ และ 3. พร้อมยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยใจที่สงบ คือประโยชน์ทางจิตใจของแนวทางนี้มันมหาศาลมากเลยนะครับ เพราะมันทำให้เราเป็นอิสระจากความเครียดและความคาดหวัง ทำให้เราทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะว่าจิตใจมันไม่ได้ว้าวุ่นไปกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นเอง และแล้วการเดินทางภายในจิตใจของอรชุนก็มาถึงบทสรุปครับ จากนักรบที่สิ้นหวัง เขากำลังจะกลับมาเป็นวีรบุรุษอีกครั้ง แต่คราวนี้ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือตอนนี้อรชุนไม่ได้สู้เพื่อตัวเองอีกต่อไปแล้วครับ ไม่ได้สู้เพื่ออาณาจักร แต่สู้เพื่อผดุงความยุติธรรมเอาไว้ เขาเข้าใจแล้วว่า ตัวเขาเองเป็นแค่เครื่องมือของพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า เพื่อที่จะสถาปนาธรรมะให้กลับคืนมาอีกครั้ง เนี่ยแหละครับ คือคำประกาศที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ จากความสับสนสู่ความชัดเจน และจากความท้อถอยสู่ความเด็ดเดี่ยว ในที่สุดเขาก็กลับมาพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้ง เรื่องราวโบราณนี้มันไม่ได้จบลงแค่ในสนามรบนะครับ แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของการต่อสู้ภายในที่เราทุกคนต้องเผชิญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การต่อสู้กับความอ่อนแอในใจของตัวเอง และบทเรียนทั้งหมดนี้ก็สามารถสรุปเป็นปัญญาสำคัญที่เราเอามาใช้ได้กับทุกสมรภูมิในชีวิตเลยครับ นั่นก็คือการแยกแยะระหว่างแก่นแท้กับสิ่งชั่วคราว และการลงมือทำหน้าที่ของเราอย่างมีสติ โดยที่ไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์ และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญจึงย้อนกลับมาให้เราได้ขบคิดกันครับว่า สมรภูมิที่แต่ละคนกำลังเผชิญอยู่นั้นคืออะไร และปัญญาจากเรื่องเล่านี้จะนำทางให้เราต่อสู้อย่างมีสติได้อย่างไร